สวัสดีครับ เตะติดเทรนขอนำเสนอ คลิปนี้บอกเลยครับว่าเรื่องใหญ่ทั้งนั้น เบื้องหลังอาหารเช้ามื้อเดียวที่เปลี่ยนอนาคตผีแดง ทำไมแมนยูเลือกไมเคิลคาริกคุมทีม ย้อน สาม ช่วงชีวิตของคาริกจากเด็กใหม่สู่ตำนานเงียบ และวันนี้คนกู้วิกฤตแมนยู และทันทีที่คาริกเข้ามาตลาดก็สั่น ลิสต์เสริมทัพโผล่ทันควัน ลอเรนเต้ สามสิบ ล้านจริงหรือแค่ข่าวลือ ทุกประเด็นคือคำถามใหญ่ของแมนยูตอนนี้ครับ ไปไล่เรียงกันแบบไม่อวย ไม่มโนครับ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลย อาหารมื้อเดียวเปลี่ยนอนาคตผีแดง ทำไมแมนยูเลือกไมเคิลคาริกคุมทีม รู้ไหมครับ การเปลี่ยนกุนซือแมนยูครั้งนี้ไม่ได้เริ่มจากห้องประชุมหรู ไม่ได้เริ่มจากบอร์ดใหญ่ แต่มันเริ่มจากโต๊ะอาหารเช้า โต๊ะเดียว คนสามคน และการตัดสินใจที่อาจจะเปลี่ยนทิศทางสโมสรไปทั้งฤดูกาลครับ หลังจากที่โรเบน อโมริมนะครับ โดนปลดพ้นออกจากตำแหน่ง ด้วยผลงานสุดเจ็บปวด ชนะเพียง สามสิบแปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แย่ที่สุดในยุคพรีเมียร์ลีกของแมนยู วันที่ ห้า มกราคมครับ หลังเกมเสมอลีดหนึ่งประตูต่อหนึ่ง เจสันวิลครอก ผอ.ฟุตบอลนะครับ และโอมาเบราดา ซี อี โอ ตัดสินใจพอแค่นี้ จากนั้นนะครับ สองวันถัดมา มีมื้ออาหารเช้าเกิดขึ้น คนที่นั่งโต๊ะคนนั้นก็คือเซอร์อเล็กเฟอร์กูสัน เจสันวิลครอก และโอมาบาราดา หัวข้อเดียวกันบนโต๊ะก็คือ ใครจะกอบกู้แมนยูในช่วง สี่ เดือนสุดท้ายของฤดูกาล รายชื่อที่เข้ารอบมี สาม คน และไม่ใช่คนนอกเลยครับ ไมเคิล คาริก โอเลกุนนาโซชา รุด ฟานิตลอย ทั้ง สาม คนครับ เคยเล่นให้กับแมนยู เคยคุมทีมแมนยู และเซอร์อเล็กรู้จักดีกว่าใครทั้งหมด แหล่งข่าวบอกชัดครับว่าวิลครอกกับบาราดาไปขอความเห็นจากเซอร์อเล็ก ไม่ใช่ให้เลือกแทน แต่ขอฟังมุมมองจากคนที่เคยสร้างแมนยูยุคยิ่งใหญ่ที่สุด และชื่อที่ทุกคนเห็นตรงกันก็คือไมเคิลคาริก ทำไมต้องคาริก แหล่งข่าววงในพูดตรงกันว่าคาริกนะครับ ไม่กลัวชื่อแมนยู เข้าใจวัฒนธรรมสโมสร มีความนิ่งแต่เด็ดขาด เป็นโค้ชที่ลงมือทำจริง ไม่ใช่แค่สั่ง สมัยเป็นมือขวาของโอเล่ เขาคุมทีมซ้อมจริง ทำงานร่วมกับนักเตะใกล้ชิด และเป็นที่เคารพในห้องแต่งตัว แม้จะสูสีกับโอเลกุน่าโซชานะครับ แต่สุดท้ายแมนยูเลือกคาริก จุดที่หลายคนลืมแต่สำคัญมาก อย่าลืมนะครับว่าคาริกเป็นคนที่ใจดีนะครับ ตอนคุมทีมชั่วคราวในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เขาไม่ drop บรูโน่ ฟาร์นันเดส ไม่ drop คริสเตียโน โรนัลโด กล้าทำและทีมชนะจริง นี่คือด้านเหล็กที่อยู่หลังภาพลักษณ์เงียบๆครับ ภารกิจของคาริกคือ พาแมนยูนิ่งให้ได้ก่อน พาทีมกลับมาสู่ทางลุ้น top four รับศึกโหดทันทีแมนซิตี้เย้าอาร์เซนอลเยือน สี่ เดือนไม่มีสัญญาณถาวรไม่มีคำสัญญาอนาคตถ้าดีคนเชียร์ให้ต่อถ้าพังจบแค่นี้และแฟนบอลล่ะครับคิดว่าคาริกใช่สำหรับแมนยูหรือเปล่าหรือสุดท้ายมันก็แค่การรวบรูปอดีตอีกครั้งถ้าผลงานดีคุณกล้าให้เขาคุมยาวไหมคอมเมนต์มาคุยกันครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะครับสามช่วงชีวิตไมเคิลคาริกจากเด็กใหม่สู่ตำนานเงียบสู่คนกู้วิกฤตผีแดงแฟนผีเคยคิดไหมครับว่านักเตะบางคนไม่ได้ยิ่งใหญ่เพราะยิงเยอะไม่ได้ดังเพราะดีใจแต่เขาอยู่กับแมนยูตั้งแต่วันที่ทีมกำลังจะกลับมายิ่งใหญ่จนถึงวันนี้ครับทีมเริ่มหลงทางและสุดท้ายกลับมาในวันที่สโมสรต้องการความนิ่งมากที่สุดครับชื่อของเขาคือไมเคิลคาริกวันแรกของคาริกกับแมนยู ยี่สิบสาม สิงหาคมนะครับปี สองพันหก ชาลตัน ศูนย์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สาม คาริกในวัย ยี่สิบห้า ปีครับย้ายมาจากสเปอร์ประเดิมสนามพรีเมียร์ลีกกับแมนยูในฐานะตัวสำรองครึ่งหลังครับเกมนั้นครับแมนยูขาดทั้งเวรูนี่พอลสโคเซอร์อเล็กฟูกุสันนะครับต้องใช้จอห์นโอเชียดาเรนเฟชเชอร์คุมกลางไปก่อนเฟชเชอร์นะครับยิงประตูแรกก่อนที่หลุยส์ซาฮาและโอเลกุน่าโซชาจะยิงปิดกล่องประเด็นคือคาริกลงมาแล้วเกมนิ่งขึ้นทันทีจ่ายบอลแม่นคุมจังหวะได้ถึงขั้นนะครับเกือบแฮตทริกให้โอเลกุน่าโซชาอีกลูกแต่โดนสกอตคาสันเซฟเอาไว้ได้และรู้ไหมครับว่าในทีมวันนั้นมีว่าที่กุนซือแมนยูในอนาคตถึงสี่คนคาริกเฟชเชอร์กิฟต์และโซชาฤดูกาลนั้นครับแมนยูคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก สองพันหก แชมป์แรกรอบ สี่ ปีและคาริกกลายเป็นตัวหลักทันทีช่วงที่สองเกมสุดท้ายในสีเสื้อผี สิบสาม พฤษภาคมครับปี สองพันสิบแปด แมนยูชนะวัตฟอร์ดไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ สิบสอง ปี สี่ร้อยหกสิบสี่ นัดคาริกนะครับลงเล่นฤดูกาลสุดท้ายไปแค่ ห้า เกมแต่เกมอำลานะครับเขาทำแอสซิสต์ด้วยชัยชนะให้กับมาคัสแรชฟอร์ดวันนั้นครับคาริกเป็นกัปตันได้รับการ Of Honor ทั้งก่อนเกมและเสียงปรบมือยืนทั้งสนามตอนโดนเปลี่ยนตัวออกนะครับสถิติพูดแทนทุกอย่างครับไม่มีใครในทีมจ่ายบอลได้มากกว่าเขาไม่มีใครสัมผัสบอลได้มากกว่าเขาเกมนี้ยังพิเศษอีกอย่างเป็นเกมแรกในโอลด์แทฟฟอร์ดนะครับหลังเซอร์อเล็กเส้นเลือดในสมองแตกแฟนบอลร้องชื่อเขาทั้งสนามหลังจากนั้นครับคาริกเข้าทีมงานของโซชามูรินโญ่ทันทีเขาพูดไว้ว่านี่คือโอกาสที่เหลือเชื่อผมอยากเรียนรู้จากโค้ชคนหนึ่งที่ดีที่สุดช่วงที่สามเกมแรกในฐานะกุนซือขัดตาทัพ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนครับปี สอง พันยี่สิบเอ็ด บียาร์เรอัลนะครับแพ้ให้กับแมนยูไปศูนย์ประตูต่อสองหลังโอเล่โดนปลดนะครับจากความพ่ายแพ้ สี่ประตูต่อหนึ่งต่อวัตฟอร์ดครับคาริกรับหน้าที่กุนซือชั่วคราวสามวันต่อมาต้องคุมทีมเตะ ยู ซี แอล ทันทีแมนยูครองบอลน้อยยิงน้อยกว่าแต่ซานโชโรนัลโดยิงท้ายเกมพาทีมเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายที่เด็ดคือการเปลี่ยนตัวส่งบรูโน่ส่งแรดฟอร์ดแล้วเกมเปลี่ยนทันทีคาริกนะครับกลายเป็นกุนซือชาวอังกฤษคนแรกที่ชนะนัดแรกกับแมนยูนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด เขาบอกหลังเกมว่าชัยชนะนี้เพื่อโอเล่สุดท้ายคุมทีมสามนัดชนะสองก่อนส่งไม้ต่อให้กับราฟลังนิกวิเคราะห์นะครับจากเด็กใหม่ในปี สองพันหก ตำนานเงียบปี สองพันสิบแปด คนพยุงทีมปี สองพันยี่สิบเอ็ด คาริกไม่เคยเป็นคนเสียงดังไม่เคยเรียกร้องเครดิตแต่ทุกครั้งที่แมนยูเสียสมดุลเขาคือคนที่เรียกหาเสมอครับวันนี้ครับคาริกกลับมาอีกครั้งวันที่แมนยูต้องการความนิ่งความเข้าใจสโมสรและความกล้าตัดสินใจคำถามคือประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยหรือจะจบแค่บทชั่วคราวอีกครั้งคอมเมนต์มาคุยกันครับ เรามาปิดท้ายกันที่เปิดตลาดผีแดงคาริกคุมปั๊บลิสเสริมทัพโผล่ทันทีลอเรนเต้สามสิบล้านจริงหรือมั่วบอกเลยครับว่าแค่ประกาศชื่อไมเคิลคาริกเป็นเฮดโค้ชตลาดโอลด์แทฟฟอร์ดก็เริ่มสั่นทันทีเพราะคนอย่างคาริกนะครับดูบอลเป็นรู้จุดอ่อนทีมและรู้ดีที่สุดว่าแมนยูขาดอะไรคำถามคือตลาดยังไม่เปิดตัวแต่ข่าวลือมาเป็นชุดแล้วแหล่งข่าวสายตลาดเผยว่าเป้าหมายแรกๆที่แมนยูมองก็คือแดนกลางครับชื่อที่โผล่มาสองคนหลักๆโรเบนเนเวสอัลฮิลันและมาร์กอสลอเรนเต้แอตเลติโกมาดริดโดยเฉพาะลอเรนเต้นะครับในวัย สามสิบ ปีถูกประเมินค่าตัวราว สามสิบ ล้านปอนด์งานนี้เจสันวิลครอกและทีมบริหารต้องคิดหนักทันทีครับพูดกันตรงๆนะครับถ้าคนคุมทีมคือคาริกเขาจะเห็นทันทีว่าแมนยูขาดอะไรกองกลางที่คุมจังหวะวิ่งไม่มีหมดเล่นได้ทั้งเกมรุกและเกมรับลอเรนเต้ตอบโจทย์ไหมตอบโจทย์ความพร้อมไม่ใช่ระยะยาว สามสิบ ล้านกับนักเตะอายุ สามสิบ มันคือการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไม่ใช่การสร้างทีมใหม่ข่าวลืออื่นๆที่โผล่มาพร้อมกันแมนยูนะครับโยงกับทาริกมูฮาเรโมวิชกองหลังซาซูโอโลนะครับแต่ต้องแย่งกับสเปอร์นิวคาสเซิลโดเนลมาแลนนะครับฟอร์มไม่เปรี้ยงกับแอสตันวิลล่าโรม่าอยากยืมพร้อมซื้อขาดซัมเมอร์ ยี่สิบแปดจุดห้า ล้านปอนด์เบร์นาโดซิวาใกล้หมดสัญญากับแมนซิตี้จุดหมายหลักคือกลับเบนฟิก้าแต่ถ้าโคม่ามาแรงก็ไม่แน่ว่าจะปฏิเสธได้ครับคาดการณ์ครับตลาดเดือนมกรารอบนี้แมนยูจะไม่บ้าคลั่งแน่นอนเพราะคาริกคือโค้ชชั่วคราวบอร์ดอยากรอ support ทุกดีลต้องคิดว่าคุ้มไหมลอเรนเต้อาจจะใช่แต่ต้องการผลทันทีแต่ถ้าคิดระยะยาวคำถามยังเยอะครับ แฟนๆคิดเห็นกันอย่างไรแต่ละข่าวนะครับเชิญคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ